สวัสดีครับวันนี้วันที่ 25 นะ ไอ้บัญชีมันทำตั้งหลายวันแล้ว นะครับ เอาเดี๋ยวเรามาดูอันนี้จะสอนวิธีการใช้แล้วก็อธิบายว่าการใช้ ตัวแท่นมันจะ <coughs> แม่นยำแล้วก็แน่นหนาก็คือไม่กระดิกนะครับ ตัวรุ่นเก่ามันจะกระดิกอันนี้เราจะทำการ ทดสอบนะครับทดสอบ นะครับทำการทดสอบ ว่า มันประมาณไหนนะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะทดสอบก็คือ เอาเข้าเอาออกดูว่ามันง่ายแค่ไหนนะครับทำงานแบบไหนนะครับสอนวิธีการใช้นะครับ ว่าแม่นยำมันก็จะสูง นะครับสมมติเราจะเอาหัวฉีดออกเราก็ปิดเกจแล้วก็ถอดตรงนี้ออกปุ๊บแล้วก็ยกตัวเกจออกเลยปลดสายไฟออก นะครับ ปลดสายไฟที่หลังนะมันก็ได้กันไม่ให้ไอ้เข็มมันไปโดนนะครับตัวหัวฉีดตัวนี้เราจะใส่ในขนาดไหนก็ได้นะครับเพราะมันจะมีร่องให้ขยายนะครับ เราจะใส่ ในขนาดไหนก็ได้แล้วมันก็สามารถใส่ตรงไหนก็ได้เห็นปะใส่ข้างบนข้างล่างได้หมดต้นมันยาวแล้วก็ตรงนี้เราก็สามารถปรับ ให้มันตรง center เข้าออกซ้ายขวาได้หมด เยื้ององศา ก็คือเป็นวงกลมได้เลยอ่ะเราจะหมุนหาตรงไหนก็ได้นะครับ มันง่ายง่ายต่อการเราปรับพอเราได้เสร็จปุ๊บเราก็ขันเบาๆไม่ต้องไปขันแรงแล้วตรงด้านซ้ายด้านขวา นะครับเราก็จะสามารถล็อกได้เราก็จะหมุนขึ้นหมุนลงได้นะครับ หัวฉีดชุดนี้ผมก็เสร็จแล้วนะครับชุดนี้เสร็จแล้วแล้วพอเราได้ระดับปุ๊บเราก็ล็อกทั้งสองด้านนะครับล็อกทั้งสองด้านอันนี้ก็เป็นแบรนด์ของ TNT นะครับ แล้วก็เราก็ขันตึงเกลียวไว้นิดนึง เพื่อ ให้มันแน่นลดการสั่นสะเทือนจะขันลงก็ได้ขันขึ้นก็ได้แค่มันตึงเฉยๆไม่ต้องออกแรงมากด้านข้างผมจะปาดไว้ให้มันเป็นเหลี่ยมนะครับให้ตัวน็อตล็อกมันล็อกได้ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่นะครับใหญ่เต็มมืออยู่ตัวนี้ไม่ต้องใหญ่มากเพราะมันเราไม่ต้องใช้แรงขันอะไรมากก็แค่ขันแตะนะครับท่านใดสนใจก็ทักมานะครับผมมีขายบัญชี นะครับอันนี้ก็จบแล้ว นะครับกว่าจะจบได้ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวเราไป test อันนี้ปรับระยะแก็บเฉยๆที่มันจบแล้วนะครับโอเคประมาณนี้นะครับใครต้องการก็ทักมาตามเบอร์โทรนี้เลย นะครับตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับ สวัสดีครับผม